สวัสดีครับ วันนี้มาทำความรู้จัก วอลลุ่มวิทยุนะครับ หรือ VR มีสวิตช์ เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่มักจะเสียบ่อยนะครับ เรามารู้จักวงจรข้างในของมันว่าเป็นอย่างไร นะครับ วอลลุ่มวิทยุมี 5 ขานะครับ ผมเปิดดูวงจรข้างในของวิทยุ หลัก 200-300 บาทนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบดูกับวิทยุที่มีราคา 500-600 บาทนะครับ พบว่าข้างใน เกรดของอุปกรณ์มันจะต่างกันนะครับผมเกรดของสายไฟ จับดูนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ VR นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เป็นกลไกนะครับผมแล้วก็ ถูกใช้งานบ่อยนะครับปิดเปิดปิดเปิด เร่งลดเสียงนะครับดังนั้นเวลาใช้งานไปมันก็ย่อมจะ สึกนะครับเป็นตัวที่จะ เสียกว่าตัวอื่นนะครับผมมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าตัวอื่นๆนะครับ อาการเสียของมันมาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะดูวงจรข้างใน อาการเสียนะครับหนึ่งคือเสียงไม่ดังเลย เปิดแล้วไม่มีเสียงเลยนะครับต้องมาเช็คส่วนที่เป็นสวิตช์ของ วอลลุ่มตัวนี้นะครับ อาการที่2ก็คือเร่งลดเสียงไม่ได้นะครับ อาจจะมีเสียงสะดุดนะครับผมนี่คืออาการเสียของมันนะครับต้องมาเช็ค วงจรข้างในของ วอลลุ่มวิทยุนะครับ ก็จะมี5ขานะครับผมขาที่1กับขา5นะครับ สังเกตจะเป็นขาที่ใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนที่เป็นสวิตช์นะครับทำหน้าที่ ตัดต่อไฟเข้าวงจรนะครับผมเวลาที่เราเปิดมันก็จะต่อไฟเข้าวงจร เวลาที่เราปิดมันก็จะตัดไฟออกจากวงจรนะครับ ส่วนที่2คือขา2ขา3ขา4นะครับ เป็นตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ส่วนนี้จะทำหน้าที่ปรับ ขนาดของสัญญาณนะครับผมถ้าเราเร่งเสียง ขนาดของสัญญาณก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ วิทยุก็จะดังนะครับผมถ้าเราลดเสียง ขนาดของสัญญาณก็จะลดลงนะครับผมวิทยุก็จะเบาลงนะครับ แสดงขา1กับขา5ตอนปิดเครื่อง นะครับสวิตช์ก็จะ แยกออกจากกันนะครับผมตัดวงจรนะครับ แสดงขณะเปิดเครื่องนะครับ ขา1กับขา5ก็จะต่อกันนะครับผมเป็นการต่อไฟเข้าวงจร กรณีเร่งลดเสียงไม่ได้นะครับผมหรือเสียงสะดุดนะครับผมก็มาเช็ค ส่วนที่เป็นตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับผมก็คือขา 2 ขา 3 ขา 4 นะครับ วัดขา 2 กับขา 4 นะครับผมต้องได้ ค่าตามค่าของมันนะครับผมยกตัวอย่างในรูปนี้นะครับผมเป็น VR 5K โอห์มก็จะได้วัดได้ 5K โอห์ม วัดขา 2 กับขา 3 นะครับผมแล้วก็หมุนแกนปรับลองดูนะครับ ต้องปรับค่าได้ปกตินะครับผมโดย smooth นะครับผมการปรับต้อง smooth